ไดโนฮันไดโนฮันไดโนฮันมีอาจถุย ครับสวัสดีครับนะครับเพื่อนๆนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมไดโนฮันกรอบอร่อยไม่มีสูญพันธุ์นะครับ ก็ คือถ้าเกิดว่าใครถามนะฮะว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์กับใครนะฮะก็ดูจากเมื่อสักครู่นี้ก็แล้วกันนะฮะก็เรามาตอนนี้นะครับผมก็น่าจะเปลี่ยน legend นะครับผมก็น่าจะเปลี่ยน legend ไปเป็นแบบว่าโดยการอ่ายิง trophy ทั้งหมดนะครับเนี่ยผมจะเข้ามาใน trophy นะฮะ ซึ่ง trophy ตัวแรกนะให้ คิว อาร์ Android นะครับตัว Android ด้วยกันนะครับผมก็ มายิง Android นะครับโดยการ Q Android ก็บอก Q Android แล้วแต่นะก็ยิงยิงยิง Android นะ ยิงยิงยิงหัวนะยิง ยิงยิงยิงหัวนะครับยิงหัวนะครับยิงหัวนะครับ ยิงแล้วก็ ยิงยิงหัวนะครับไม่รู้ยิงโดนอะไรนะฮะไปก็ไป headshot เลย สุดยอด ตอนนี้นะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมเคลียคริเคอาร์เฮียอะไรวะ เอ่อเครียงครวงเคลียงคิวเกรียงเกนะผมอ่านว่าเกแล้วกันนะในส่วนตัวนี้เป็นเกนะครับเราจะคิวตัวนี้กันนะครับตัวใหญ่จุงเบยนะฮะยิงนะครับผมยิงนะครับ มีคางใส่ด้วยนะฮะ ยิงนะครับผมยิงนะครับผม แล้วก็ ยิงนะครับโอ้แม่งโคตรอึด โคตรอึดอย่างนี้ยิงนะครับและแน่นอนตรงนี้ฮะช็อตแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม เห็นป่ะครับผมรู้ได้ยังไงครับ คือทุกคนอาจจะถามว่าผมรู้ได้ยังไงนะครับ ผมก็ตีดีดีดี เอาแล้วครับมีการปลดล็อกนะครับผมมีการปลดล็อก sniper เกิดขึ้นนะครับ อ่าโอเคไม่ครับผมไม่ซื้อก่อนนะฮะ นี่อะไรฮะ mission มีการปลดล็อกกันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะฮะ ต่อตัวต่อไปนะฮะเธอชื่อซินเดอร์นะฮะน่าจะเป็นไดโนเสาร์เพศเมียนะครับ ต่อไปนะครับ น่าจะเป็นดูจากเลฟเตอร์นะฮะเลฟเตอร์ที่ที่มันร้องกันว่าไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ใช่แล้วใจเกรงใจเกรงใจเกรงใจนะครับ ตัวต่อไปนี่ยิงหัวนะครับยิงหัวนะครับแล้วมันกำลังกำลังโจมตีเขาทำยังไงครับเขาทำยังไงครับ headshot แน่นอนครับตรงนี้ครับยิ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 บไปเข้าไปแล้วครับว่าตีดีดีดี ไม่ซื้อนะฮะบอกตรงไม่มีตังค์นะฮะ นี่เรือไวกิ้งนะครับไวกิ้งนะฮะ เดี๋ยวตัวไปตัวต่อไปนะครับชื่อแชมไลออนนะฮะ เราเดินทางกันมาตรงนี้ประมาณประมาณสักสามนาทีนะครับ แล้วก็มา ต่อสู้กับแชมแล้วก็ยิงเหมือนเดิมนะครับเราต้องเราไม่ซุบใดๆครับเราเก่งครับ แล้วก็มันวิ่งนะฮะวิ่งแล้วก็ยิงนะครับ ซึ่งอ่าตรงนี้นะผมไปอัพอ่าปืนไรเฟิลของเรามาแล้วนะฮะดูจากขนาดหรือว่าดูจาก scope อะไรพวกนี้นะผมก็ก็ก็ยิบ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 เปรี้ยงตีดีดีดี นะครับ เอ่อเดี๋ยวดูไอ้ไรเฟิลของผมนะครับก็จะไม่ธรรมดาแล้วนะเพราะผมอัพทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นความแรงไม่ว่าจะเป็นอ่าการสั่นนะครับเดี๋ยวผมออกไปให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะเนี่ยผมไปดูนะครับอัปเกรดหมดแล้วนะครับมีทั้งบาเรลนะครับผมความแรงของอ่า ammo นะครับ muzzle นะครับแล้วก็เป็นช็อคนะครับซีนะครับผมแล้วก็อินฟราเรดหรือแม้กระทั่งกระสุนปืนของเรานะครับ ก็อัพหมดแล้วนะครับแล้วตัวต่อไปคือตัวสุดท้ายนะครับในการ ที่อยู่ในอะไรแล้ว legend นี้นะครับก็คือ ไทเรนนอนะครับซึ่งเป็นตัวที่แบบว่า ใหญ่เลยนะครับเป้งเลยนะตัวนี้นะ เป้งเลยนะโอ้โหนะเป้งแล้วมีการซุดเล็กน้อยนะครับผมวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วแล้วก็ก็ซนนี้ก็เป้งนะเป้งถึงมีการหยุดนะครับ บอกให้ยิงหัวนะครับยิง brain นะยิงสมองยิงสมองไม่เยอะนะครับเราหยุดเขาไม่ได้จริงๆครับผู้ชายคนนี้ เอาเขาไม่ยิงขานะครับเพกหรือเปล่าครับแล้วตรงนี้ครับเราจะยิง heart นะฮะยิงหัวใจมันนะฮะ ยิงไปลูกนี้เป็นยังไงครับเต็ม หน้าอกนะเต็มซอกคอนะฮะ ผ่านซี่โครงอ่าอันอันแรกนะฮะแล้วก็ทะลุไปนะฮะผมรู้ได้ยังไงผมเดาครับ ทีนี้นะครับเราก็จะผ่าน legend นะฮะ legend ที่หนึ่งนะครับ ในเห็นปะครับ New Legend Unlock Jungle อ่าโอเคครับ เอา Jungle ไอ้คำหลังผมอ่านไม่ออกที่ผมเงียบไปผมอ่านไม่ออกนะฮะ จะหาว่าอย่างงู้นงี้ ครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการสไลด์ไปทางขวานะครับ Legend Unlock หรือเปล่าครับ กดเสียงดังสักกูตกใจเลยเฮีย โอเคครับก็โหลดนะฮะโอเคงั้นผมขอหยุดคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ